ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้อธิบายเรื่องโครงหน้ากากสแตนเลสนิดนึงนะครับ วันนี้เรามีลูกค้าเจ้าเดียวนะครับ สั่งหน้ากากสแตนเลสหน้ากากสปิโก้ตึกกับ SS แล้วก็พร้อมกับโครงหน้ากากนี้นะครับ แบบที่มีไฟหน้าใส่ไฟหน้าได้ อันนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ โครงสแตนเลสหักครับเนี่ย นี่ครับ ก็คือมันจะเป็นลักษณะนี้คือ จะใส่อยู่ประมาณอารมณ์นี้ครับนี่ครับจะอยู่ประมาณนี้ ก็ ทรงมันก็จะสวยๆต่ำๆหน่อย แล้วก็เอางี้ว่าทรงซิ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ใส่แผ่น อันนี้ก็ใส่แผ่นแบบพวกแผ่นคาร์บอนแผ่นอะไรเอาแล้วกันตัวนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นของ เซอร์ตึก เซอร์ตึกก็จะเป็นลักษณะนี้ปั๊บอย่างนี้อย่างนี้ ฮะ ความแข็งแรงแน่นอนมาก่อนอยู่แล้วความแข็งแรงไม่มีหักครับ นี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้คือที่ตำแหน่งที่ยึดนี่ฮะจะอยู่ประมาณนี้ ตำแหน่งที่ยึด อ่ะเดี๋ยวเราสรุปแล้วกันนะครับ อันนี้หน้ากาก S นะครับ อันนี้หน้ากากตึกนะครับ กับพร้อมขาสแตนเลสนะครับ ใครอยากได้ยกชุดแบบนี้ก็สั่งมาได้เลยนะครับร้านเคคัลเลอร์ครับ โอเคครับแค่นี้แหละครับ